ไม่ได้มองจำนวน ผมมองว่า ผมได้ทำให้คนที่รู้จักลมหายใจโพเพทัสกี่คนหายป่วย และทำให้คนที่มีลมหายใจโพเพทัสมีชีวิตที่มีความสุข ร่ำรวยขึ้นหมดหนี้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนา ฉะนั้นไม่ได้นับจำนวน ถ้าเป็นผมเป็นนักธุรกิจ ผมก็จะต้องยิงแอดยิงโฆษณา เหมือน คนที่เป็นยูทูบเบอร์ทุกคน ยิงโฆษณาจ่ายเงินค่าโฆษณาเพื่อให้ได้จำนวนผู้สมัคร แล้วก็ผู้เข้าชม แล้วในที่สุดทางกลับกันก็จะซื้อสินค้าการบริการหรือทำให้มียอดวิว มันไม่จีรัง แต่ถ้าเราให้ความศรัทธาความเชื่อมั่น มันจะได้และอยู่ตลอดชีวิต แต่เราก็ต้องปฏิบัติตนอยู่ในกรอบในถับในเขาเรียกว่าอยู่ในวิถีของเรา ที่ทุกคนยอมรับได้ อยู่ในสิ่งบนเส้นทางที่ถูกต้อง ที่ทำเพื่อคนอื่นนะ มันไม่ต้องแข่งขันใคร การค้าอาจจะต้องแข่งขันกับคู่คู่แข่ง หุ้นส่วน ตลาด ผู้บริโภค แต่สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้แข่ง ผมสร้างความศรัทธาความเชื่อมั่น ให้คนที่ดูรายการผม ได้ลงมือและสัมผัสลมหายใจโพเพทัส แล้วเขาหายจากโรคจริง บางคนบอกโอ้ยไม่หายทำไง ก็ไม่ได้สูญเปล่า อันนี้มันต้องมีข้อเงื่อนไขต่างๆซึ่งเราไม่ต้องพูดถึงเราพูดถึงแค่ว่า เขาทำร้อยได้ร้อยเขาทำสิบได้สิบ เพราะว่ามันไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้ใช้เงินสักบาททุกลมหายใจ แล้วถ้าคุณหาย มันก็ประโยชน์ที่คุณ หรือถ้าคุณหายใจแล้วมันไม่หายจากโรคแต่ทำให้คุณใจเย็นขึ้น ผมก็ว่ามันก็ได้คุณูปการบางอย่าง ได้ประโยชน์บางอย่าง การเวลาของคนเราต่างกันนะครับ ในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน การเดินทางของแต่ละคนในแต่ละวันเดินทางใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ต่างกัน เราจะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ ร่ำรวย ไม่ได้แค่ตอบโจทย์ให้คนในครอบครัวเรามั่งคั่ง แต่ความสำเร็จของชีวิตคนเราที่แท้จริงคือความสุข เขาเรียกว่าสุขกายสุขใจ เอาชีวิตแบบเรียบง่าย มาหล่อเลี้ยงชีวิตเรา แล้วเราจะรู้ว่าแค่ขอให้เราสุขกายสุขใจ ก็พอ มีคนคิดเรื่องของความเป็นคนธรรมดาเนี่ยน้อย ทุกคนก็อยากจะเป็นคนนู่นคนนี้อยากจะมีความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีความผิดหรอกครับ ไม่มีความว่าถูกหรือผิด แต่ความสุขที่แท้จริงคือสุขกายสุขใจ แล้วได้มันมาด้วยไม่ต้องใช้เงิน ลองฝึกลมหายใจโพเพทัสดูนะครับ พิมพ์คำว่า ห้า นาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบโพเพทัส หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็พิมพ์คำว่า a five minutes popatasmeditation แค่นี้แหละ มัน last only five minutes เท่านั้นเอง ฉะนั้น ห้า นาทีจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณผู้ชมจริง วันนี้เรามาดูตัวเลขกันดีกว่า เลขท้ายมือถือเนี่ยมันเป็นเลขแห่งพลังงาน ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เลือก พลังงานมันก็ถูก random หยิบขึ้นมาแบบไม่มีทิศทาง ขึ้นอยู่บุญวาสนาของเรา วาสนาดีก็ดีไป วาสนาไม่ดีก็ดีอยู่แค่นี้แหละ อย่าไปดูถูกวาสนาตัวเอง แต่ความหมายของผมก็คือเลขท้ายมือถือตัวเลขตัวสุดท้าย มันบ่งชี้ชะตาชีวิตด้วย ถ้าคุณผู้ชมเชื่อเชื่อเรื่องตัวเลข แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชีวิตวิธีเร็วที่สุดทางลัด ก็คือเปลี่ยนตัวเลขสามตัวสุดท้ายของเลขมือถือ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ ถ้าคิดว่ามันใช่และมันเปลี่ยนแปลงและมันไม่ลำบาก ติดต่อผมได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง มีค่าครู ไม่ได้คุณผู้ชมมีเงินแล้วบอกว่าจะได้สามตัวเลขตัวสุดท้ายนะ ของเลขมือถือกับผม ไม่ได้หมายถึงผมหยิ่งทะนงไม่ใช่ แต่ต้องมีความเชื่อความศรัทธามาประกอบ แล้วคุณผู้ชมต้องไม่ลำบากเรื่องเงิน แล้วคุณผู้ชมจะได้สามตัวเลขตัวสุดท้ายที่เป็นของคุณผู้ชมที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ